สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Everything Talk ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง พวกเงินประกันมิเตอร์ เงิน เยียวยา 5,000 ใช่ไหมครับ วันนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นวันที่ 14 เมษายนนะครับ วันสงกรานต์ที่ไม่เป็นสงกรานต์ ดูถนนดิ ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะครับ นี่จริงจังนะ ไม่ใช่แค่กลัวตำรวจหรอกผมว่า คือเขาไม่มีอารมณ์เล่นน้ำกันด้วยสภาพ สถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครห้าวอยากเล่นเนาะ ส่วนผมก็กำลังจะเดินทางไปประชุมนะครับ ก็เลยถือโอกาสอัดเนาะในรถมันเงียบดี ก็วันที่ 14 แล้วนะสำหรับคนที่ลงเงินเยียวยาไปนะครับ 5,000 บาทเนี่ย แล้วไม่ได้เนี่ย มันก็มีกระแสกันเยอะเนาะ ทั้งระบบผิด เคยเป็นนักเรียนทำงานจบแล้วกู้หนี้กยศแล้วก็ยัง มีระบบว่าเป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมครับ หรือว่า ค้าขายอยู่อยู่ดีๆได้เป็นเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ก็ รัฐบาลเขาก็บอกแล้วเนาะว่า เดี๋ยวเขาจะมีรอบเก็บตกนะครับ ยังไงก็ลอง search หาข้อมูลกันดีๆนะ มันจะมีรอบเก็บตกรอบแก้ไขอยู่นะสำหรับใครที่ มั่นใจว่าตัวเองอ่ะมันเข้าข่ายนะครับ ว่าฉันเนี่ยเข้าข่ายแน่นอนแหละทำไมฉันถึง ไม่ได้กับเพื่อนทำไมฉันถึงไม่ได้เงินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันมีรอบเก็บตกนะครับ ใจเย็นไม่ต้องห่วง ก็น่าจะนะครับ ได้ลงชื่อใหม่สำหรับท่านที่มั่นใจว่าตัวเองสมควรได้นะครับเห็นคนรอบข้างได้แล้วทำไมฉันไม่ได้เนี่ย เตรียมไว้เลยนะครับ ยังมีรอบเก็บตกส่วนผมเนี่ยอย่างภรรยาผมเนี่ยผมก็ลงให้ภรรยาผมเพราะว่าเขาขายนะครับ น้ำดื่มทำเป็นซุ้มน้ำขายมาได้ 5-6 เดือนแล้วนะ อยู่หน้าธนาคารนะครับ แล้วมัน ก็โควิดมาเนาะ คนก็ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ต้องปิดไปก่อน แล้วก็คนก็ไม่ค่อยทานน้ำเย็นนะครับ เพราะว่าอย่างว่าแหละครับ น้ำเย็นเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ย คนเขาก็ ค่อนข้างไม่สบายใจเวลากินใช่ไหมครับ เพราะว่ากลัวเชื้อโรคมันปนเปื้อนได้ไม่เหมือนการทานอาหารทานน้ำร้อนนะครับ ที่มันต้องผ่านความร้อนเนาะ ก็โอเคผมก็ลงตามจริงนะครับ ลงตามสิทธิ์ได้ไม่ได้ผมไม่ซีเรียสนะ อันนี้คือลงตามสิทธิ์ของภรรยา ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ลงแน่นอน ผมลงไม่ได้แน่นอน ผมไม่ได้รับผลกระทบ แต่มีแต่ของแม่บ้านผมนะครับ ที่มีผลกระทบ ก็แล้วไปเนาะเรื่อง 5,000 ใช่ไหมครับ ยังไงใครที่มั่นใจว่าตัวเองได้เนี่ยก็ลองนะครับ รอรอบเก็บตกนะครับ ยื่นใหม่ไม่เป็นไรสู้ใหม่นะครับเงินตั้ง 5,000 อ่ะ 3 เดือน 6 เดือนอ่ะเยอะนะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมีสิทธิ์ก็ลงใหม่นะครับ ส่วนเงินประกันมิเตอร์นะครับ เนี่ยผ่านมาหลายวันแล้ว ก็มีหลายท่านใช่ไหมครับ ว่าทำไมฉันลงไปตั้งนานแล้วทำไมฉันไม่ได้ ใช่ไหมฮะ คือโดยส่วนตัวเอางี้เลย ผมก็เพิ่งได้ ผมมาลงวันแรกตอนตี 1ตี 2ประมาณเนี้ย แล้วผมเนี่ยข้อมูลตรงหมดนะ ชื่อผมเองมอบผมเอง ไม่มีอะไร apply ชื่อผมก็ชื่อเดิมไม่เคยทำเปลี่ยนชื่อไม่เคยอะไรเลย เป็นเจ้าของขอรับสิทธิ์เองด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งได้ เมื่อประมาณวันศุกร์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณวันศุกร์เพิ่งจะได้เงินนะครับศุกร์ก่อนหน้านี้เอง นะประมาณวันที่8วันที่9นะครับ ก็ผมสอบถามให้แล้วนะ สำหรับท่านที่ชื่อตรงเนี่ย นะครับชื่อตรงเอกสารตรงนะครับคือไม่ advance อ่ะคือหม้อชื่อคุณ แล้วคุณก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลยชื่อฉันอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนชัดเจนเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวได้เขาไล่และไล่จ่ายแล้ว คือใครที่ชื่อตรงนะครับ เอกสารตรง ไม่ใช่รับสิทธิ์แทนอะไรกันเนี่ยจะได้ก่อนเพื่อนต้องเข้าใจอย่างนี้นะเพราะว่ามันตรวจสอบสิทธิ์ง่ายเพราะนั้นเขาจะตรวจสอบสิทธิ์ของคนที่ เอกสารครบเอกสารตรงตามลำดับก่อนคือลำดับมาแรกๆไม่พอคุณต้องเป็นคนเจ้าของทำเองก่อนนะวิธีคัดกรองนะครับก็ค่าที่ผมถามคือเจ้าของทำเองชื่อตรงไม่มีการเปลี่ยนชื่อไม่มีอะไรเนี่ยคนนี้กลุ่มนี้จะได้ก่อนนะครับซึ่งก็ทยอยได้กันไปหลายคนแล้วนะ ก็โอเคได้กันไปหลายคนแล้วสำหรับคนที่ชื่อตรงสำหรับคนที่ออกรับแทนเนี่ยเซ็นรับแทนเนี่ยมันจะมีหลายหลายกรณีมากผมเพิ่งถามพี่ๆเข้าไป ก็คือแนบเอกสารไม่ครบ ลายเซ็นไม่ใช่มั่วมาก็มีนะครับ คือระบบไฟฟ้านะครับมันไม่ใช่ AI อะไรหรอก คุณกรอกมาเนี่ยเขาก็จะจัดกลุ่มนะครับตามที่คุณติ๊กเขาก็จัดกลุ่มมาก่อนแล้วก็ใช้คนนี่ครับแรงงานคนนี่แหละครับค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณานะครับ ถ้าใช่เขาก็จะกดผ่านกดผ่านก็กดจ่ายเงินซึ่งไอ้ตรงขบวนการนี้คุณอาจจะมองว่าเฮ้ยคนทั้งประเทศเองทำยังไงถึง ไหวถึงพอใช่ไหมครับ คือเขาแบ่งเป็นโซนครับ มิเตอร์อยู่ที่โซนไฟฟ้าไหนไฟฟ้านั้นก็ดูแลนะครับ ท่านที่ไฟฟ้าเล็กๆอาจจะได้ก่อนก็ได้นะเพราะว่าคนมันไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับพนักงานเขาเคลียร์ทันสำหรับไฟฟ้าใหญ่ก็เขาก็จะไล่ตามลำดับไปนะครับมีการคัดกรองคือแน่นอนครับคนที่เอกสารครบเอกสารง่ายไม่ advance ไม่มีการเปลี่ยนชื่อไม่ได้รับชื่อแทนไม่ได้เอาลูกหลานมาเซ็นเนี่ย คนกลุ่มนี้น่าจะได้ก่อนนะครับ รองลงมาก็จะเป็นคนที่ตามลำดับนะครับความยากง่ายแต่ได้ทุกคนครับเพราะว่าอะไร คุณสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะครับเข้าไปตรวจสอบได้เลยว่าคุณได้ไม่ได้เนี่ยก็ไปที่หน้าเดิมที่คุณลงชื่อนั่นแหละครับแต่ว่ากดตรวจสอบสิทธิ์มันจะบอกเลยว่าอยู่ขั้นตอนไหนนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในขั้นตอนกำลังดำเนินการคืนเงินเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน7วันจากขั้นตอนนี้นะอย่างของผมก็ไม่เกิน7วันจากขั้นตอนเนี่ย ดำเนินการคืนเงินนะครับเขาก็จะดำเนินการคืนเงินให้นะครับ เงินประกันให้ ก็ปกตินะครับส่วนใครที่เอกสารไม่พอเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าต้องยื่นเอกสารตรงไหนเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องครับไม่ได้เร็วขึ้นเลยถ้าคุณสงสัยอะไรเนี่ยติดขัดตรงไหนเนี่ยคุณก็ บอกโทรไปนะครับโทรไปที่ไฟฟ้าหน้างานถามเขาว่าผมเช็ค ในวงจรในอะไรแล้วเนี่ย มันบอกว่าผมยังขาดตรงนี้ตรงนั้น แล้วผมต้องทำยังไงโทรไปนะครับไม่ต้องไปครับเสี่ยงโควิดนะครับโควิดสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปนะครับ ก็ไม่ต้องไปให้มันลำบากตัวเองเนาะเสี่ยงจะติดโรคติดภัยติดอะไรกันด้วยนะครับ ก็โทรเอาดีกว่าครับโทรกันง่ายๆไฟฟ้าในพื้นที่นะครับโทรเลยนะครับผมติดขัดตรงนี้ไอ้หมายเลขนี้ผู้ใช้ไฟนี้นะครับไฟฟ้าในพื้นที่เพราะเขาจะทราบเขาจะเปิดเจอเลยนะครับถ้าคุณลงอะไรถูกต้องเนี่ยเขาจะดูเลยว่าอ๋อขั้นตอนคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันผิดนะคะให้ยื่นตัวนี้ตัวนี้เพิ่มนะคะ ไม่ต้องไปนั่งเคาน์เตอร์ไม่ต้องไปไปต่อคิวไปนั่งสูดควันสูดไอโควิดไม่ต้องนะครับไม่ต้องโทรเอาผมยังเน้นเสมอนะครับสถานการณ์แบบนี้โทรนะครับโทรเข้าไฟฟ้าถามกันดีๆนะครับไม่ต้องไปตวาดไม่ต้องไป อารมณ์เสียนะครับเพราะเจ้าหน้าที่พยายามเต็มที่ให้ทุกคนได้นะครับทุกคนพยายามหมดครับทำงานกันโอ้ ดึกดื่นครับ พวกมันเยอะนะครับก็พยายามกองพยายามคัดนะครับ สำหรับใครไม่ครบเขาก็จะคัดไปก่อนนะครับเอาคนที่ครบคัดมาอีกกลุ่มนึงนะครับแล้วก็เก็บตกคนที่ไม่ครบอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เลยครับสงสารเขานะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กลัวนะครับเจ้าหน้าที่ก็กลัวผู้ใช้ไฟนะครับผู้ใช้ไฟก็กลัวเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้ที่เหตุการณ์โควิดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโทรถามนะครับถ้าติดขัดอะไรโทรถามไฟฟ้าหน้างานนะครับ ไม่ต้อง1129นะครับพยายามหาเบอร์ไฟฟ้าหน้างานจะรวดเร็วกว่า1129นะครับ ก็เป็นไฟฟ้าหน้างานนะครับซึ่งส่วนมากไฟฟ้าหน้างานเขาก็จะมีเบอร์ของเขาอยู่แล้วนะครับทุกท่านก็ สอบถามในพื้นที่นะครับ แล้วก็โทรเข้าไปเลยนะครับจะง่ายนะครับส่วน มันก็จะมีปัญหาว่าสำหรับท่านที่รับเงินสด ตอนนี้รับเงินสดยังจะลำบากนิดนึงนะครับขั้นตอน process งานเนี่ยมันจะวุ่นวายหน่อยเนาะ แต่ว่าท่านที่รับผ่านบัญชีเนี่ย จะง่ายนะครับอย่างผมก็รับผ่านบัญชีที่ผมได้เนี่ยก็เป็นผ่านบัญชีนะครับซึ่งมันง่ายและมันเร็วนะครับ แต่สำหรับท่านที่รับเงินสดเนี่ยมันจะวุ่นวายนะครับค่อนข้างวุ่นวายหน่อยลองลงมาก็รับเซเว่นก็ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับมารับเซเว่น โอนผ่านบัญชีพวกนี้จะเริ่มได้กันแล้วล่ะครับผมเชื่อว่าท่านที่คลิกมาดูจนถึงคลิปเนี้ยคนรอบข้างเริ่มได้แล้วท่านก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนั้นได้ทำไมคนนี้ได้ฉันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใจเย็นๆนะครับบางทีกติกาหรือสิทธิ์หรือขั้นตอนของเรากับเขามันไม่เหมือนกันนะครับเขาชื่อตรงเอกสารตรงภาพครบชัดหมดเขาก็เลยได้เร็วหน่อยนะครับของเราอาจจะต้องตรวจสอบสิทธิ์ลูกคนนั้นคนนี้ตรวจสอบสิทธิ์ ว่า ใช่เจ้าของจริงไหมอะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องเงินทองมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยใช่ไหมครับ โอเคเนาะเรื่อง ขอคืนเงินประกันนะครับได้แน่นอนครับเอกสารครบไม่ครบเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับแน่นอนครับ แล้วก็วันเนี้ยที่เราคุยกันใน14เนี่ยโควิดมันขึ้นตัวเลข2หลักเขาเรียกว่าลงตัวเลข2หลักซึ่งเหตุการณ์ก็ถือว่ามันดีนะครับดีมากดีมากผมก็ลุ้นอยู่ ซึ่งถือว่าไทยถ้าไทยทำได้อย่างนี้จริงๆนะครับโดยเจ้าหน้าที่เรายังตรวจแข็งขันเหมือนเดิมนะครับจับกลุ่มเสี่ยงมาตรวจเหมือนเดิมแล้วตัวเลขมัน2หลักถือว่าเป็นนิยามใหม่ที่ดีมากนะครับ ผมก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่นะผมรู้อ่ะ คนเราตอนนี้ทำงานหนักเครียดนะทุกคนครับทุกคนทุกหน่วยงานที่ยังเปิดทำงานอยู่ก็เครียดหน่วยงานที่ปิดทำงาน แล้วไม่ได้เงินก็เครียดเพราะฉะนั้นเครียดกันหมดครับพยายามรีแลกซ์นะครับให้เกียรติกัน เข้าใจกันนะครับซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟฟ้าก็ยังดูแล ผู้ใช้ไฟครบเต็มกระบวนงานนะครับทั้งหน้าเคาน์เตอร์ทั้งระบบซ่อมระบบไฟอะไรพวกผมยัง standby ดูแลทุกคนเหมือนเดิมนะครับไฟฟ้าเรายังเหมือนเดิม ก็อยากให้เข้าใจกันเนาะ ว่าโอเคทุกคนตอนนี้เหนื่อยเครียดด้วยกันนะครับ ส่วนเรื่องเงินเยียวยาก็ใจเย็นนะครับนะใครมั่นใจว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้แน่นอนครับไม่ได้เราก็ค่อยเรียกร้องสิทธิ์ทวงสิทธิ์ตามขั้นตอนไปนะครับอย่าไปซีเรียสมากเนาะ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ สวัสดีวันสงกรานต์ใช่ไหมครับสวัสดีปีใหม่ไทยถึงจะไม่มีสงกรานต์ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ปราศจากโควิด รอดไปด้วยกันนะครับ อยู่รอดปลอดภัย ทุกคน นะครับทั้งซับไม่ซับเพราะช่องผมก็ไม่เป็นไรขอให้ทุกคนมีความสุขและอยู่รอดปลอดภัยนะครับก็ถ้ามีอะไรอัปเดตข่าวสารอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ ก็หมดแล้วเนาะเยียวยาโควิด การ เรื่องเงินไฟฟ้าอะไรครับอย่าลืมนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับดูแลตัวเองเนาะจาก ความปรารถนาดีจากช่อง Everything Art นะครับช่องสัพเพเฮระบ้าบอคอแตกเหมือนเดิมครับอย่าลืมนะครับถ้ายังชอบช่องนี้ยังอยากสนับสนุนช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ